ตอนนี้เราอยู่ที่ SM City บาเกียวนะครับ เป็นห้างประจำเมืองของเมืองบาเกียวนะครับ ซึ่งเป็นห้างขนาดใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แล้วก็ร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ที่สำคัญก็คือเป็นห้างที่ Open Air เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า <coughs> มาเรียนภาษาที่บาเกียว SM บาเกียวเป็นยังไงนะครับ ชั้น underground นะครับ มี SM Supermarket นะครับสำหรับใครที่อยากมาซื้อของสดผักผลไม้ต่างๆนะครับ รวมถึงเครื่องดื่มของใช้ต่างๆ ก็มาที่ชั้นใต้ดินนะครับของ SM บาเกียวได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่า SM บาเกียวมีอะไรขายบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยากทานผลไม้นะครับ ที่พิเศษจากที่โรงเรียนมีให้นะครับ ก็สามารถมาเลือกดูใน SM Supermarket ได้นะครับ ซึ่งที่สำคัญนะครับ ใครที่มาเรียนนานๆ แล้วหิวอาหารหรือผลไม้เมืองไทยนะครับ อย่างเช่นทุเรียนนะครับ หรือทุเรียนนั่นเองนะครับ ก็มีทุเรียนขายนะครับถือเริ่มเจ็บมือแล้วนะครับ มันเริ่มทิ่มแทงนะครับ ก็นะครับซื้อไปฝากเพื่อนๆในห้องได้นะครับ อุปกรณ์นะครับ หรือว่าของใช้ต่างๆ ที่ใช้ในการอาบน้ำสระผมนะครับ ก็มาซื้อได้ใน SM Supermarket เหมือนกัน เพราะว่าการเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไม่ได้มีสบู่ไม่ได้มียาสระผมให้เราเนาะดังนั้นเราก็มาซื้อที่นี่ได้หรือเตรียมจากไทยมาก่อนก็ได้ ถ้าหมดจริงๆก็มาซื้อที่ SM Supermarket นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยครับ ครับนี้เป็น food court นะครับ ชั้นใต้ดินของ SM บาเกียวนะครับ ก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ กงชานะครับ potato นะครับ ไม่ใช่วงดนตรีนะครับ เป็นร้านใน food court นะครับ แล้วก็มีบิบิมบอบนะครับ น่าจะเกาหลีเลชอนเบลลี่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนี่น่าจะอาหารจีนหรือเปล่า ญี่ปุ่นจีนนะครับ แล้วก็มี Purple ผัดไทยนะครับ ผัดไทยนะครับ ร้านอาหารไทยสเต็กนะครับ ร้านอาหารทะเลนะครับ ญี่ปุ่นราเมงนะครับ ก็มีให้เลือกสรรเป็น food court ของ SM บาเกียวนะครับ ที่นักเรียนหรือใครก็ตามที่มาบาเกียวสามารถมานั่งทานกันได้นะครับ นี่เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ชั้น ground นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็จะเห็นร้านต่างๆ ที่เราก็เห็นในไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าฮัทนะครับ แต่นี่น่าจะเป็นบอยแบนด์ของฟิลิปปินส์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีร้านวัตสันนะครับใครใส่แว่นแบบผมก็มีโอนเดย์นะครับ ตัดแว่นได้นะครับ แล้วก็คงมีอีกหลาย ๆ อย่างมีร้านเสื้อผ้า Guess มี BreadTalk นะครับ ขนมปัง มี Starbucks Coffee นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหลาย ๆ ชั้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ครับนะครับ มีร้าน Uniqlo นะครับ แล้วก็มี Crocs นะครับสำหรับรองเท้ามี Body Shop นะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นร้านหลาย ๆ ร้านที่จริง ๆ ก็มีตามห้างในไทยนะครับ ก็จะแยกเป็นโซนนอกห้างกับโซนในห้าง เพราะถ้าเราดูอย่างฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็น SM Store ก็คือจะเป็นย่านในห้างของ สรรพสินค้านะครับ ก็คือ SM Store นะครับ แต่ด้านนอกก็จะเป็นร้านอื่น ๆ นะครับปลีกย่อยไปนะครับ ก็เดี๋ยวพากันไปดูเรื่อย ๆ นะครับ ว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับ แล้วขึ้นไปดู ชั้น 2 นะครับ ชั้นข้างบนชั้น ground นะครับ คิดว่าเป็นชั้น 2 นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ขึ้นมาชั้นบนจากชั้น ground ครับมี Auntie Anne's นะครับเหมือนไทยเลยนะว่ามีมินิโซด้วยนะครับใครอยากซื้อของกระจุกกระจิกนะครับหรือแม้กระทั่งใครอยากได้พวกอุปกรณ์กีฬานะครับ ต่างๆก็มี Toby Sport นะครับที่สามารถซื้อได้นะครับ ครับนอกจากร้านที่เราอาจจะคุ้นในไทยนะครับก็มีร้านที่อาจจะเป็นของฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นอะไรที่เราหาไม่เจอในไทยเนาะไม่จะเป็นโดนัทของที่นี่นะครับ Happy Cup ก็เป็นพวกเครื่องดื่มนะครับชานมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีร้าน อันนี้ก็เป็นร้านขนมอีกร้านหนึ่งนะครับแล้วก็มี Kettle Corn นะครับป๊อปคอร์นนะครับรวมถึงด้านหลังก็จะมีพวกร้านค้าต่างๆอีกมากมายนะครับผม ชั้นบนสุดนะครับมี cinema นะครับก็คือใครอยากมาดูหนังหรือภาพยนตร์นะครับก็สามารถมาที่ SM Baguio ได้เหมือนกันนะครับชั้นบนสุดนะครับก็มีร้านตัดผมซาลอนนะครับให้เราเลือกเข้าใช้บริการได้นะครับก็ใครที่มาเรียนยาวๆอย่างเช่นเรียนปรับพื้นฐาน4 สัปดาห์ 8 สัปดาห์แล้วก็ต่อ IELTS การันตี12 สัปดาห์รวมกันประมาณแบบ 20-24 สัปดาห์อย่างเงี้ยผมยาวๆแบบนี้นะครับก็มาตัดได้ตามห้างนะครับหรืออยากไปตัดร้าน local ก็ได้นะครับถูกๆ 50-60 เปโซพวกนี้ก็น่าจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็อาจจะ ได้ตามที่เราต้องการมากขึ้นนะครับก็มีร้านเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ สำหรับคนที่อยากทำสวยนะครับเพิ่มความสวยความงามนะครับก็จะมีร้าน ทำเล็บสักคิ้วด้วยนะครับให้มาใช้บริการได้นะครับ ครับ Globe นะครับเป็นผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์ที่ฟิลิปปินส์นะครับใครที่มาเรียนที่นี่ก็สามารถใช้ซิมของ Globe ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวโรงเรียนจะมีแนะนำให้ใครมีปัญหาติดขัดอยากเปลี่ยนแพ็กเกจอะไรยังไงที่ SM Baguio นะครับสำหรับนักเรียนที่มาเรียนที่บาเกียวก็มาที่ชั้นบนสุดของ SM Baguio ได้มี shop ของ Globe อยู่นะครับนี่นะครับเป็นชั้นบนสุดของ SM Baguio นะครับก็จะเป็น Open Air จริงๆทั้งห้างเลยเป็น Open Air หมดเลยนะครับก็ทำให้เราเห็นนะครับนี่คือเดือนพฤษภาคมนะครับปลายเดือนแล้วด้วยหลายๆที่ก็คือเข้าสู่หน้าร้อนแต่ว่าบาเกียวยังคงเย็นฉ่ำนะครับเพราะว่าฝนตกด้วยแหละอย่างเห็นผมยังใส่เสื้อกันหนาวเลยก็เป็นห้าง Open Air นะครับเข้าไปภายในที่เราเดินเดินกันมาแนะนำเนี่ยก็คือนอกร้านทุกร้านก็คือไม่มีแอร์ติดเลยนะครับ